โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันกับคักขนาดอีกแล้วคือเก่ามื้อนี้เราสิมากิน บ่แม่นสิมากินดอก ผมคิดอยากมาแต่โดนแล้ว อยากกินมาม่าเผ็ด แต่ว่าผมไปนำหามาม่าเผ็ดของมาเลเซียบ่ได้ ผมเคยเอามาแล้ว แต่ว่าคนงานผัดกินของผม ผมเอาไปไว้ข้างนอก เขาผัดกินเขาบ่รู้ก็บ่ได้ว่าหยังดอก ก็เลยได้แค่มาม่าเกาหลี เผ็ดคูณสองธรรมดานี่ล่ะ มา พอดีได้เฮ็ดอันนั้นใส่พร้อมแบบ อิหยังล่ะ สิมี สิมีกุ้งมานำครับ กับ อ่า พริกหวาน กับพริกหยวก นี่ กินแบบสไตล์คักขนาดนะครับ กุ้งเอามาลวกมาสามตัว ครับ กับไข่ต้มกับเห็ดเข็ม นี่ครับ มี มี มีโค้กมาพร้อม ผู้ใดทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ผมคือเก่านั่นล่ะ คักขนาดคือเก่าครับ อืม เสียงกินโค้กนะ ปาโต้ คักคัก นี่ครับ เดี๋ยวเราสิมา เทน้ำจิ้มแจ่วมันใส่เลย สิเผ็ดส่ำใด อืม นี่ครับ ทั้งหมด ลวกสามห่อบ่รู้ว่าสิกินหมดบ่ได้ครับเนี่ย อืม มันมันครับ มันก็เลยฉีกยาก นี่ ได้ส่ำใดเรากินส่ำนั้นล่ะ พอดีผมแต่กี้ตอนนั้นผมไปซื้อมาทั้งหมดจักกล่องวะสี่กล่องมั้งเป็นของมาม่ามาเลเซีย ผมบัดเอาไปไว้ข้างนอกบัดนี้ ก็คือคนงานเพิ่นบ่รู้เพิ่นคิดว่าเป็นซื้อมาให้กินนะเพิ่นก็เลยพากันกิน กินแล้วเขาก็ถามเลยมาม่าหยังมาเผ็ดคักแท้นะเห็นแต่ กินแล้ว หูหลูบไปตัวเขาว่า นี่ครับ เอากินเป๊ปซี่กันเนาะ ฮึ บ่แม่นเป๊ปซี่ครับลืมโค้กโค้ก นี่ คนบาด อือ คือแข็งจั่งซี้วะ พอดีผมลวกแล้วผมเอาไปนอกน้ำเย็นต่อได้นะ นี่มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ครับกุ้งเขา กุ้งเอามาสามตัวพอดี เปลี่ยนฝั่งกันคนยาก นี่ครับ กินแบบสไตล์คักขนาดครับมื้อนี้ นี่ เมนูนี่อาจสิบ่ถนัดปานใดแต่ว่าหั้นคิดอยากซื่อๆลองเบิ่งกันนะสิคือความคิดบ่ซั้นเดะ นี่อ่ะบ่เข้ากันก็เป็นหยังสิมาลองชิมเบิ่ง อืม ก็ส่ำมาม่านั่นล่ะ นี่ครับไข่ต้มเรา กินเป็นหน่วยเลย อืม ต้มแบบยางออกบ่บ่ปานใดพอจักหน่อยน่ะ อืม เห็ดเข็มใส่นำอะ กรอบดีดีว่ะ นั่นเริ่มเผ็ดละ สิมีพริกหยวก อืม คักขนาด ครับไข่สิสับให้เบิ่ง ผมลวกมาประมาณนี้ นี่ครับ มันสิบ่ได้เป็น สิบ่ได้เป็นไข่ยางบักตูมปานใด นี่ครับประมาณนี้ อืม อืม เห็ดกรอบดีดีครับ เดี๋ยวกินกุ้งเขา นี่ เนื้อกุ้งนี่ทันได้ปานใดอยู่ เพราะว่ามันได้เอาฟรีซตู้เย็นไว้ คืนหนึ่งเนื้อมันก็เลยบ่สดปานใด อืม นี่ อืม บ้า เผ็ดเผ็ด เย็นเย็นมันหวานเข้ากันดีเนาะ ว้าเสียงไหม เริ่มเผ็ดแล้วเด้อครับเนี่ย ขนาดผมเป็นคนมักกินเผ็ดเด้อเนี่ย อืม เผ็ดล่ะ อืม เอ้ย บ่เหมือนกับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ <laughs> บ่ไหว อืม โอ้ยเผ็ด โอเคนะครับเนาะ บ่ไหวเลยครับ สู้บ่ไหว ขนาดมักกินเผ็ดเด้อเนี่ย โอเคครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ซ้ำนี่แหละพอหอมปากหอมคอครับ มีหยังกะ เมนมาตารางอย่าลืมกดติดตาม ช่องคักขนาดกับเพจคักขนาดในนั้นเลยครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ เอาละ <laughs> โอ้ย กินยากแต่ว่าคือเผ็ดแต่ว่า เผ็ดหลายโพด ก็ว่ามันสิหมดเนาะ กุ้งเหลือตัวหนึ่ง